สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาวนิภาพรรณ มั่งงาม ตำแหน่งพนักงานราชการ ดิฉันขอนำเสนอแบบรายงานผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมรรถนะหลัก สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสำเร็จในการปฏิบัติงาน มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โดยมีการวางแผน กำหนดเป้าหมาย ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน และการปรับปรุงพัฒนาประสิทธิภาพและผลงานอย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการวางแผน การกำหนดเป้าหมาย การวิเคราะห์สังเคราะห์ภารกิจงาน การจัดการเรียนการสอน และการจัดทำแผนการสอน วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ความสามารถในการพัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานประสบความสำเร็จ ใช้ผลการประเมินการปฏิบัติงานมาปรับปรุง พัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้น พัฒนาการปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองและของนักเรียน การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ on hand ส่งแบบฝึกหัดและใบงานให้แก่นักเรียน พัฒนาการปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและผู้ปกครอง จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี มีความตั้งใจและความเต็มใจในการให้บริการและการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ องค์ความรู้ใหม่ๆ ทางวิชาการและวิชาชีพ มีการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน สมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม การให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุน เสริมแรง ให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน การปรับตัวเข้ากับผู้อื่นหรือทีมงาน แสดงบทบาทการเป็นผู้นำหรือผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อสร้างและดำรงพันธภาพของสมาชิก ตลอดจนเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย สมรรถนะที่ห้า จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพครู การประพฤติปฏิบัติตนถูกต้องตามหลักคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนและสังคม เพื่อสร้างความศรัทธาในวิชาชีพ งานที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่งานทะเบียนนักเรียน งานสหกรณ์โรงเรียน งานครูหอนอน และครูเวรประจำวัน สมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การบริหารหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ มีความสามารถในการสร้างและพัฒนาหลักสูตร การออกแบบการเรียนรู้ อย่างสอดคล้องและเป็นระบบ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้และพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีและวัดผล ประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด สมรรถนะที่สอง การพัฒนาผู้เรียน ความสามารถในการปลูกฝัง คุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกายและสุขภาพจิต ความเป็นประชาธิปไตย ความภูมิใจในความเป็นไทย การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สมรรถนะที่สาม การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำวิชา การกำกับดูแลชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข และความปลอดภัยของผู้เรียน สมรรถนะที่สี่ การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการวิจัยเพื่อพัฒนาผู้เรียน ความสามารถในการทำงาน ความเข้าใจ แยกประเด็นเป็นส่วนย่อย รวบรวมข้อมูล ข้อสรุปอย่างมีระบบ และนำไปใช้ในการวิจัยเพื่อพัฒนาผู้เรียน สมรรถนะที่ ห้า ภาวะผู้นำครู คุณลักษณะ และพฤติกรรมของครูที่แสดงถึงความเกี่ยวข้อง สัมพันธ์ส่วนบุคคล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โดยปราศจากการใช้อิทธิพลของผู้บริหารสถานศึกษา ก่อให้เกิดพลังแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ สมรรถนะที่ หก การสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชน เพื่อการจัดการเรียนรู้ การประสานความร่วมมือ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเครือข่ายกับผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรอื่น ๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ดิฉันขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณค่ะ